การป่วยเป็นโรคออทิสติกนะครับก็จะทำให้เกิดโรคร่วมทางจิตเวชได้เพิ่มขึ้นหลาย ๆ อย่างนะครับ อันนี้เราข้อมูลมาจาก paper ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะตั้งแต่ปี 2016 แล้ว เขาเอาคนไข้ออทิสติกมาประมาณ 240 กว่าคนเนี่ยแล้วก็เทียบกับ คนทั่วไปนะครับแล้วประเมินดูว่าโรคร่วมทางจิตเวชที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยเราพบได้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับคนทั่วไป นะครับผลก็พบว่าคนไข้ที่เป็น autistic spectrum disorder นะครับมีโรคร่วมทางจิตเวชมากกว่าคนทั่วไปหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเราไปดูตารางกันนะครับ โรค agoraphobia ก็คือโรคกลัวที่ชุมชนนะครับ ก็คือมีลักษณะว่าไปข้างนอกแล้วจะเกิดความกังวลว่าบางทีจะเป็น panic หรือเปล่า หรือว่าแบบไปแล้วเป็นอะไรใครจะช่วยเหลือเราก็จะไม่กล้าไปไหนคนเดียวนะครับ ไม่กล้าไปในที่จอดรถที่ต่ำๆหรือไปในที่สูง เช่น เครื่องบินหรือว่ารถเมล์อะไรเงี้ยนะครับ ก็ในคนไข้ออทิสติกเนี่ยเราพบว่าพบประมาณ 45.9%แต่ในคนไข้ทั่วไปเนี่ยพบประมาณแค่ 1.2%ในคนทั่วไปนะไม่ใช่คนไข้ 1.2%นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโรคกลุ่มวิตกกังวลนะครับ เราพบว่าออทิสติกเนี่ยพบประมาณ 25.6%คนทั่วไปพบประมาณ 1.2%เอง นะครับ ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าล่ะ ซึมเศร้าก็พบประมาณ 40.7%นะครับ เทียบกับคนทั่วไปประมาณ 2.9%จะเห็นว่าคนไข้ออทิสติกเนี่ยมีโรคร่วมทางจิตเวชได้หลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องค่อยๆจัดการไปนะครับ เพราะว่าออทิสติกมันมีปัญหาด้านของการเข้าสังคมเนาะ พฤติกรรมทำอะไรซ้ำๆ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือมันอ่าน social cue ไม่ค่อยเก่ง social cue คือแบบ ทักษะทางสังคมอะว่าคนนี้รู้สึกยังไงกับเรา คนนี้คิดยังไงกับเรานะเขาจะแปลความได้ไม่เก่ง มันก็เลยเกิดความกังวล เกิดความเศร้าได้ง่ายกว่าคนอื่น ถ้าเป็นโรคอื่นก็อย่างเช่นโรค somatization นั่นคือพวกแบบ อาการ somatic symptom ครับ ปวดหัวปวดท้อง ปวดกล้ามเนื้อหาสาเหตุไม่เจอเลยนะครับ คนไข้ออทิสติกเจอประมาณ 16.9%คนทั่วไปเจอประมาณแค่ 1.7%เอง นะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอย่างเช่น interpersonal sensitivity and mistrust ก็คือความรู้สึก sensitive เวลาอยู่กับผู้คน นะครับ แล้วก็ความไม่ไว้ใจคนอื่นเนี่ยออทิสติกจะพบประมาณ 39%เลย เทียบกับคนทั่วไปประมาณ 5.2%เองนะครับ เพราะว่าออทิสติกมันมีปัญหาเรื่อง social cue ที่ผมบอกไปคือการแปลความทางสังคมไม่ค่อยเก่ง แปลความผิดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ปัญหาการนอนเราก็พบได้เยอะ คนที่ออทิสติกประมาณ 24.4%เทียบกับคนทั่วไปประมาณ 5.8%นะครับ ก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราเป็นออทิสติกนะครับ มันมีลักษณะเป็นสเปกตรัมนะครับ คือชื่อเต็มของโรคคือ Autistic Spectrum Disorder ก็คือ ASD นะฮะ มันมีความเป็นสเปกตรัมก็คือคุณอาจจะมีออทิสติกประมาณ 100% 80% 70% 60% 30% อะไรเงี้ยนะครับ เวลาที่เราบอกว่าคนนึงเป็นออทิสติกเนี่ย ไม่ได้หมายว่าเราเป็น 100%นะ บางคนเป็นแค่ 20%เป็นแค่ 30% นะครับ แต่ว่าเผอิญอาการเนี่ยมันเข้าได้กับเกณฑ์ของโรคนะครับ ก็ใครมีออทิสติกแล้วมีอาการโรคร่วมยังไงบ้างก็ลองแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วคุณมีวิธีการผ่าน ปัญหาที่คุณเป็นทำยังไงนะ อย่างเช่นการ เข้าสังคมคุณทำยังไง ความกังวลคุณทำยังไง ความเศร้าเวลาจัดการเนี่ยคุณจัดการยังไงบ้างนะครับ ก็ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ